ค่ะยายก็สิเอา กระชายกับหอมแดงลงค่ะ สิบ่โขลกละเอียดปานใดดอกค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้เดี๋ยวยายก็สิตักลงในหม้อนี่ล่ะค่ะ พอบุบๆนี่แหละจ้ะ เอาล่ะเนาะค่ะ เพราะว่า ตะไคร้ยายโขลกก่อนแล้วกับพริก ใส่ลงไปในหม้อนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิปรุงเครื่องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายว่าสิหมกหน่อไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะหน่อไม้ยายก็ ต้มใส่ใบยะนาง เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ แล้วยายสิมาโขลกตะไคร้ หอมแดงกระชาย นี่ค่ะ เครื่องยาย ยายสิมักใส่กระชายเนาะค่ะ หอมแดงตะไคร้แล้วก็พริกค่ะ โขลกเลยเนาะค่ะ เอาพริกกับ ตะไคร้โขลกพร้อมกันเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ ยายก็สิปรุงเครื่องเลยเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้า นี่ค่ะน้ำปลาร้า ใส่ไปจักเครื่องทัพพีเนาะ น้ำปลาเครื่องทัพพีค่ะ ยายก็สิใส่ผงนัวไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ปลายช้อนนี่ค่ะ ยายก็สิใส่ใบแมงลักค่ะ หมกหน่อไม้เนาะค่ะ ว่าสิหมกใบตองเด้อมื้อนี้ สิเป็นจั่งใดแหน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ พยายามสิทำให้จืดเนาะค่ะ บ่เอาเค็มมาก ปลาร้าครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเนาะค่ะ ใส่ใบแมงลักหอมๆ เดี๋ยวยายสิเติมค่ะ ยายก็สิใส่ไก่ลงไปเนาะค่ะ ยายหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าหน่อยๆ ใส่ไปพอประมาณ คนให้เข้ากัน ยายก็สิห่อใบตองค่ะ ยังหอมเนาะค่ะ หมกหม้อมันก็เร็ว แต่ว่ายายสิห่อใบตองเอาค่ะ คนให้เข้ากันดีๆก่อนนะคะ ใส่เนื้อไก่ค่ะ บางคนมันก็ใส่โครงไก่เนาะค่ะ สวแล้วก็ฟันบ่ค่อยดีหรือเคี้ยวไปโดนกระดูกไก่ก็สิฟันหัก <laughs> นี่ค่ะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยายสิเตรียมห่อเลยค่ะ ค่ะ ยายก็สิเตรียมห่อ สิมีฝีบ่น้อ ลองเบิ่งเนาะค่ะ อยากกินแบบห่อใบตอง มันจั่งหอมยายว่า ใส่พริกเม็ดไปนำเนาะค่ะ เพื่อเพื่อนบ้านเพิ่นมักเผ็ด เพิ่นก็สิได้กินโดนพริกแหน่ แต่ยายกินบ่เผ็ดเนาะค่ะ บ่ค่อยมีฝีมือปานใดดอกค่ะ แต่ก็อยากกิน เป็นตาบ่ล่ะพี่น้อง ได้อยู่ตัวละเนาะ อืม มาขาดมาใบขาดเพิ่นก็ใหญ่โพดเนาะค่ะ อืม เอาออกจักหน่อย อันนี้ยายสิกัดสองอัน เพราะมีพริกเนาะค่ะ เอาหักซ้ำ จิ้มบ่ทะลุ <laughs> ค่ะ กัดสองอันเนาะค่ะ ให้เพื่อนบ้านเพิ่นมักกินเผ็ด อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ค่อยสวยปานใดดอกเนาะค่ะ <laughs> มีแต่พี่สาวทำให้กินค่ะ บ่ค่อยได้ทำกินเองปานใด ก็บ่ค่อยเก่งปานใดเนาะค่ะ ลองทำครั้งแรก โอ้ย เด้งไปเด้งมา ลองทำครั้งแรกเนาะค่ะ เฒ่าจนปานนี้ หมกหน่อไม้บ่ได้เป็นอยู่เด้อ โอ้ เหี่ยหน้าเหี่ยหลังพี่น้องเอ้ย สิได้กินบ่ล่ะ คนบ่เป็นแต่ก็อยากกินเนาะ น้ำหวานออกเบิดล่ะ หมกบ่ค่อยงามปานใดค่ะ บ่ค่อยมีฝีมือเลยค่ะ นี่ค่ะ หมกที่สอง <laughs> ลองอีกหมกเนาะค่ะ ใบตองอันบ่มีแดด ยายเอาล่นไฟเอาตัวจ้ะ ใบตองก็ได้ หมูไก่ ไอ้ไก่มาน้ำหมกบ่น้อ ยายบ่ค่อยเน้น บ่ค่อยเน้นเนื้อไก่ปานใดอะค่ะ นี่ล่ะเวลาพี่สาวทำ มีแต่กินอย่างเดียวบ่หัดเฮ็ดนำเพิ่นเนาะค่ะ บัดอยากก็เฮ็ดบ่งามแล้วบัดนี้ เดี๋ยวยายจั่งสิตัดส้อมค่ะไปเบิ่งเนาะ พี่สาวยายเพิ่นเฮ็ดขายตัวจ้ะ เพิ่นเฮ็ดงามงาม <laughs> โอ้ปาดหนึ่งปาดแกง <laughs> อยากกินแต่ทำบ่สวย นี่จ้ะ ลองเฮ็ดมึงเฮ็ดมึง อยู่จนเฒ่าปานนี้ก็หัวก็สิได้มาหัดหมกหน่อไม้ ส่วนมากสิหมกหม้อเนาะค่ะ หมกหม้อโลดง่าย บัดนี้อยากหมกใบตองว่ามันหอม อืม แบบนี้บ่งาม แบ่งบ่ครึ่งเนาะ อืม พอได้อยู่บ่ เห็นอันพี่ๆเพิ่นเฮ็ดเนาะ งามงาม นี่ค่ะ <laughs> หน้าตาก็สิออกประมาณ ยายตัด ตัดใบตองสั้นไปเนาะ อันเฮ็ดหัวท้ายเพิ่นสั้นไป บ่ค่อยงาม บ่มีฝีมือเลยมัน บ่มีฝีมือแต่ก็อยากจะกิน ทุลักทุเล พี่สาวยายนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเด้อค่ะเพิ่นเฮ็ด ให้ผัดให้ทอดให้ตุ๋นให้แกงไข่แน่ยาย <laughs> หน้าตา หน้าตาพอเอาไปเพ่นได้บ่น้อ ไก่อยู่ทางใดล่ะ ย่านไปกองอยู่สองสามหมก เพิ่นกระจายออกมาแล้ว หมกใหญ่ก็ย่านแตกเนาะค่ะ ยายแฮ่งบ่มีฝีอยู่ ผู้เพิ่น หมกงามก็งามงามเด้อค่ะ ยายอัน ใส่น้ำยานางหลายโพด เพิ่นก็ว่าให้อ้อให้ เหลือน้ำหน่อยๆอยู่พี่สาว แต่ยายก็ ย้านบ่นัว เสี่ยงสนจักหน่อย <laughs> หมกอจอแอแจะ คันแม่นพี่สาวยายน่ะหมกใหญ่ๆใหญ่ๆเออ เพิ่นหูดเอาหูดเอาพุ่นล่ะ แต่ยายเนี่ย อันนี้มีพริก ยายต้องเฮ็ด กัดสองอัน เพื่อนบ้านเพิ่นมักเผ็ดเดี๋ยวแบ่งเพิ่นกิน ยายบ่ กินเผ็ดบ่ไหว เจอพริกแล้วก็ กินแล้วก็ไอเนาะค่ะ กินเผ็ดบ่ได้ พ่อบ้านก็คือกันค่ะ คันมีพริกแหน่เพิ่นสิไอ พอได้บ่พอได้บ่ ใส่น้ำยานางหลายโพด หมกบ่งามแต่ก็ เฮ็ดจั่งใดมันอยากกินเนาะค่ะ อันนี้สิใส่สอง เพราะว่ามีพริกเนาะค่ะ มาแต่งหน้าแต่งตาจักหน่อยเนาะค่ะ เตรียมนึ่งแล้วบัดนี้ นี่ค่ะ ได้จักหมกเนาะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้มีพริกเนาะค่ะ มีพริกเม็ด ใส่พริกเม็ดให้เพิ่น แบ่งเพื่อนบ้านกินนำ แต่เพิ่นสิกินนำได้บ่ดอก ยายอันบ่ได้ปรุงรสหลายเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้เฮ็ดครั้งแรก ครั้งต่อไปก็สิตามมาเนาะค่ะ แต่ซ้ำนี่แหล้วเนาะค่ะครั้งแรกของยาย <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะหมกหน่อไม้ใส่ไก่ค่ะ ทำครั้งแรก ในวัยหกสิบสี่เนาะค่ะโอ้ยมีแต่กินอย่างเดียวบ่เคยเฮ็ดมันก็เฮ็ดนี่แหละค่ะเตรียมตั้งเนาะค่ะตั้งไฟเนาะค่ะ นี่ค่ะยายก็ขึ้นเตาละ หนึ่งสองสามโอ้ได้แปดหมกเนาะค่ะ หนึ่งจักนาทีเนาะทีนี่ หนึ่งจักยี่สิบนาทีเนาะค่ะ ยายสิปิดฝาไว้บัดนี้ ยี่สิบนาที นี่ค่ะ ซึ่งหน่อยๆพอดีพอดี แปดหมกเนาะค่ะ เดี๋ยวถามว่า ชมกันตอนสุกค่ะ ยายก็นึ่งไป ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะค่ะ อืมน่าสิสุกแล้วแน่เนาะค่ะซ้ำนี่ ใบตองก็เปลี่ยนสีแล้วเนาะค่ะ หมกหน่อไม้ แบบทุลักทุเลของยายเรียบร้อยแล้ว ไอ้สองกับนี่มีพริกเนาะค่ะสิฝากเพื่อนบ้านอันนี้ก็มีพริกค่ะ หมกครั้งแรกเนาะค่ะ อยู่มา จนอายุหกสิบสี่แล้วค่ะบ่เคยหมกกินมีแต่พี่สาว หมกให้กินเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดขายนำ บัดนี้มาอยู่ไกลกันนึกอยากกินก็เลยมาลองหัดหมกเนาะค่ะ ค่ะยายก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้ยายมื้อนี้ ค่ะยายก็สิปิดไฟ ก็บ่ได้กินง่ายดอกจ้ะหมกไว้ ยายขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะที่มาชมคลิปให้ยายมื้อนี้ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ